สวัสดีค่ะ ก้อยณัฐพัฒน์ชัยประกรณ์วงศ์นะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับกินเป็นบำบัดโรคภาคจูงมือเข้าครัวนะคะ ก็เทปก่อนๆนะคะ ในคลิปก่อนๆเนี่ยก้อยได้สอนวิธีการทำอาหารของผู้ป่วยโรคไตนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะที่สอนไปเนี่ยจะเป็นเมนูไข่ขาวใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีการประยุกต์นะคะ เนื้อสัตว์อื่นๆนะคะ ให้กับทุกท่านได้ทำตามกันด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ ผู้ป่วยโรคไตเนี่ยไม่ได้จำกัดว่าจะต้องทานเฉพาะไข่ขาวเท่านั้นนะคะ สำหรับเมนูในวันนี้นะคะ ที่ก้อยมานำเสนอก็คือเมนูไก่ผัดขิงใส่เห็ดหูหนูดำนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าส่วนประกอบอะต้องใช้อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะอ่ะเป็นนี่นะคะ เนื้อไก่นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก้อยเลือกส่วนของอกไก่นะคะ ซึ่งตัวอกไก่เนี่ยมันจะเป็นส่วนที่มีไขมันน้อยที่สุดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าทุกๆท่านเนี่ยเอ่อไม่ได้มีปัญหาเรื่องของไขมันในเลือดนะคะ หรือไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องของเกานะคะ ก็สามารถเลือกไก่ส่วนไหนก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ เพราะว่าถ้าส่วนอื่นก็อาจจะมีไขมันเยอะหน่อย อย่างเช่นส่วนสะโพกนะคะ แต่ว่าแนะนำนิดนึงนะคะว่าไม่อยากให้ทานแบบติดหนังนะคะ ก็พยายามเลือกนะคะ ส่วนในคนที่มีปัญหาอาจจะมีปัญหาเกาต์นะคะ ก็ลองเปลี่ยนเป็นอาจจะเป็นเนื้อปลาก็ได้นะคะ ก็สามารถทำเมนูนี้ได้เช่นกันนะคะ ถัดมาค่ะก็คือหอมใหญ่นะคะ อันนี้ก็สามารถทานได้เลยนะคะ เพราะว่าทราบกันตั้งแต่คลิปก่อนๆแล้วนะคะ ว่าเราใช้เป็นส่วนประกอบในการทำอาหารได้ทุกเมนูเลยในผู้ป่วยโรคไตนะคะ ถัดมาคือขิงนะคะ เราก็จะใช้เป็นขิงฝอยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ไม่มีผลกระทบกับโรคไตเช่นกันนะคะ สามารถให้กลิ่นให้รสที่เผ็ดร้อนได้นะคะ อาจจะไปใส่ในเมนูอื่นๆก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวหลักของเราในเมนูนี้เลยนะคะ ค่ะ ตัวถัดไปก็คือตัวของเห็ดหูหนูดำนะคะ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า อ้าว ทำไมถึงแนะนำให้ทานผักที่มีสีดำได้นะคะ เห็ดหูหนูดำเนี่ยเป็นข้อยกเว้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีสีดำแต่ว่าตัวโพแทสเซียมนะคะไม่ได้สูงเลยค่ะ ก็สามารถเอามาใช้ทำในเมนูอื่นๆ หรือก่อนหน้านี้ที่เคยทำก็คือใส่ในผัดเปรี้ยวหวานก็มีนะคะ ก็ใช้ตัวเห็ดหูหนูดำได้นะคะ ถัดมาคือเป็นต้นหอมนะคะ อันนี้คือใช้เฉพาะแค่โรยหน้าตกแต่งนะคะ แล้วก็จะเป็นพริกหั่นแฉลบ อันนี้ก็คือใช้สำหรับตกแต่งเช่นกันนะคะ ก็ไม่ได้ใช้ในปริมาณมากนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ถัดมาก็เป็นน้ำตาลทรายธรรมดานะคะ หรือว่าถ้าใครที่บ้านใช้เป็นน้ำตาลทรายแบบไม่ขัดสีก็ได้เช่นกันนะคะ หรืออาจจะถ้ามีปัญหาเรื่องของเบาหวานอยากจะใช้น้ำตาลเทียมก็ได้นะคะ อ่า ตัวถัดไปก็คือน้ำมันหอยนะคะ ใช้ปริมาณน้อยนะคะ ไม่มาก เดี๋ยวจะดูกันนะคะ ว่าในสูตรใช้เท่าไหร่นะคะ เอ่อ อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ ตัวถัดมา แล้วก็มีน้ำมันนะคะ น้ำมันในการผัดนะคะ รวมถึงตัวซุปใสนะคะของเรา ซึ่งเป็นน้ำสต๊อกที่เราเคยสอนไปในคลิปก่อนๆแล้วนะคะ ที่จะใช้กับ เอ่อ ในการต้มโดยใช้หอมใหญ่นะคะ หรือว่าผักต่างๆมาใช้ในการต้มนะคะ ตัวนี้ไม่มีการปรุงนะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรเลย มันจะมีรสหวานของหอมใหญ่อยู่แล้วนะคะ อ่า งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เปิดเตากันก่อนนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ อ่า ถ้าสมมุติว่าบางคนอาจจะชอบกลิ่นของกระเทียมนะคะ ก็สามารถเพิ่มกระเทียมสับลงไปในสูตรได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยไก่นะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เนื้อไก่นะคะ ก็จะสุกง่ายนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อขาวที่ผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าแต่ว่าถ้าใครมีปัญหาเกาต์นะคะ เราถ้าเราใช้ปลาในเมนูนี้นะคะ ก็อาจจะเอาปลาไปทอดก่อนนิดนึงนะคะ เพื่อที่ให้เนื้อมันแบบตึงๆหน่อย เวลามาผัดแล้วจะได้ไม่เละนะคะ อ่า หลังจากไก่พอเริ่มจะสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ หอมใหญ่นะคะ จริงๆหอมใหญ่จะใส่มากใส่น้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละท่านได้เลยนะคะ ว่าชอบทานมากไหม ถ้าใส่มากหน่อยมันก็จะได้รสที่หวานขึ้นนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็ อ่า เราจะใส่เห็ดหูหนูนะคะลงไป เห็ดหูหนูก็เหมือนกันค่ะว่าชอบมากหรือชอบน้อยนะคะ ปกติก็จะชอบทานเห็ดหูหนูนะคะ แล้วก็ ขิงมากๆเลยนะคะ อ่า ระหว่างนี้มันอาจจะ แห้งไปนิดนึงนะคะ เราก็เตรียมซุปไว้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผัดให้ตัวหอมใหญ่กับเห็ดหูหนูเขาเริ่มสุกนิดนึงนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ก็อาจจะเติมขิงไปได้เลยนะคะ ใส่เยอะๆได้นะคะ ไม่มีปัญหาเลย แล้วก็เครื่องปรุงนะคะ ที่เราใช้ในเมนูนี้นะคะ ก็จะมีตัวน้ำมันหอยนะคะ ในปริมาณที่ก้อยคำนวณให้แล้วนะคะ ก็คือใส่ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ตัวน้ำมันหอย อ่ะ ต่อด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ อ่ะ อันนี้จะเป็นปริมาณที่ไม่เกิน โซเดียมไม่เกินในแต่ละวันนะคะ ในแต่ละมื้อที่คำนวณมาให้นะคะ แล้วก็เพิ่มน้ำตาลนิดนึงนะคะ ประมาณหนึ่ง หนึ่งส่วนสาม เป็นปลายช้อนชานิดเดียวนะคะ อ่า ถ้าสมมุติว่าเราดูแล้ว เอ่อ มันแห้งไปก็อาจจะเติมน้ำซุปอีกนิดหน่อยได้นะคะ เพราะว่าอันนี้เราไม่ต้องกลัวโซเดียมเกินอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าน้ำซุปเราไม่ได้เติมเครื่องปรุง ไม่ได้ใส่ผงชูรสหรืออะไรเลยนะคะ โอเค เริ่มมีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นขิงนี่คือแบบตลบอบอวนมากเลยนะคะ สำหรับในกรณีที่เราไม่ได้ใช้ไก่นะคะ นอกเหนือจากปลาแล้วเนี่ย ไม่ใช้ไก่ เราไม่ใช้ ไม่ อาจจะไม่ชอบกินปลาหรือทานปลาเบื่อแล้ว เราก็สามารถใช้เป็นไข่ขาวนึ่งนะคะ มาผัดขิงแทนเนื้อสัตว์ก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันนะคะ หรือแบบเป็นเมนูแบบไข่ขาวไปเลยอีกหนึ่งเมนูนะคะ ก็ใช้ตัวเนื้อสัตว์เป็นไข่ขาวได้เลยนะคะ อ่า เอาให้แบบว่าถ้าใครชอบนิ่มหน่อยก็อาจจะใช้เวลาผัดนิดนึงนะคะโอเค สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแต่งหน้านิดนึงนะคะ ด้วยหอมต้นหอมนะคะ อ่า เราแค่ตกแต่งนะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องโพแทสเซียมจะเกินนะคะ นี่เราใส่ไปนิดเดียวค่ะ แล้วก็ตัวพริกนะคะ พริกหั่นก็ใส่แค่ให้ได้สีที่สวยงามนะคะ โอเค เราปิดไฟได้เลยนะคะ คลุกเคล้าอีกรอบหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟกันนะคะ โอเคนะคะ เมนูเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ อ่า อาจจะมีการตกแต่งนิดนึงนะคะ ให้สวยงาม โอเค อันนี้นะคะ เมนูได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่ผัดขิงนะคะ ใส่เห็ดหูหนูดำนะคะ ก็เมนูนี้รับรองเลยค่ะว่าได้ทั้งความอร่อยนะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์มากเลยนะคะ รวมถึงรสชาติเผ็ดร้อนนะคะ ไม่จืดชืดนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ก้อยอยากมานำเสนอกันนะคะ เราสามารถเปลี่ยนจากที่ก้อยบอกนะคะ ว่าเราสามารถเปลี่ยนเนื้อสัตว์ได้หลากหลายนะคะ ถ้าใครแบบอาจจะมีปัญหาเรื่องเกาต์จะไม่ทานไก่นะคะ ก็ใช้เป็นปลาได้นะคะ อาจจะเอาไปทอดนิดนึงก่อนให้เนื้อมันตึงนะคะ หรือจะใช้เป็นไข่ขาวเลยก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าต้องเป็นไข่ขาวนึ่งสุกแล้วนะคะ แล้วเราก็มาผัดแทนเนื้อไก่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก้อยขอตัวไปทานเมนูนี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
การเลือกตัวช่วยดีๆ เป็นทางลัดในการดูแลสุขภาพที่ปลอดภัย และมีมาตรฐานสากล มาเป็นตัวช่วยป้องกันและฟื้นฟูสุขภาพให้ดีขึ้น ก็ถือเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งนะครับ วันนี้ขอแนะนำเจลพลัสอูมิ สารอาหารจากธรรมชาติ คุณภาพสูง สกัดมาจากสาหร่ายทะเล อุดมไปด้วยฟูคอยแดน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งนะครับ ฟูคอยแดน เป็นสารอาหารทางการแพทย์ที่มีผลทางการวิจัยมากกว่า หนึ่งพัน ฉบับ มีความปลอดภัยสูง ช่วยบำรุงตับ ไต และสุขภาพองค์รวมนะครับ มีผู้ใช้มากว่า หนึ่งล้านคนทั่วโลกตลอด สิบ ปี มีผลลัพธ์การใช้งานที่ชัดเจนนะครับ ประโยชน์ที่ได้รับจากเจลพลัสซูมินะครับ ช่วยให้การทำงานของตับและไตทำงานได้อย่างเป็นปกติ ต้านการเกิดเนื้องอกและการเกิดเซลล์ร้ายต่างๆ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ เป็นสารต้านการอักเสบและลดการอักเสบ ช่วยสร้างภูมิต้านทานโดยการเพิ่มประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาว จับกับโลหะหนัก เช่น สารตะกั่วและโลหะต่างๆ ช่วยกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อและเซลล์ใหม่ ลดน้ำตาลในเลือด และช่วยฟื้นฟูผู้ป่วยเบาหวาน ต้านเกล็ดเลือดแข็งตัวและเกาะกันเป็นก้อนนะครับ เจล Plus เอช อาร์ ที ให้พลังงานหัวใจ รักษาสมดุลคอเลสเตอรอลเพื่อปกป้องหัวใจคุณ เจล Plus เอช อาร์ ที คือสารอาหารที่มีผลวิจัยทางการแพทย์สำหรับบำรุงหัวใจและหลอดเลือด ประกอบด้วยสารอาหารสกัดจากธรรมชาติ เจ็ด ชนิดด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง ทอรีน ทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระให้กับหัวใจ ทำให้การทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจ และระบบประสาทเป็นปกติ สอง แอลคาร์นิทีน ช่วยเพิ่มพลังให้กับหัวใจ สาม โคเอนไซม์ คิว เท็น ช่วยเรื่องความดันโลหิตสูง ต้านการเต้นผิดปกติของหัวใจ สี่ โพลีโคซานอล ช่วยรักษาสมดุลของคอเลสเตอรอล ช่วยลดไขมันเลวหรือ แอล ดี แอล ห้า Oyster Mushroom Powder ช่วยลดไขมันในเลือด ช่วยให้คอเลสเตอรอลเป็นปกติ หก Folic Acid เป็นสารจำเป็นในการสร้างเม็ดเลือดแดง ช่วยให้เม็ดเลือดขาวทำงานได้ดี ทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรง เจ็ด เซเลเนียม ช่วยสร้างเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระให้กับหัวใจ หมั่นคอยดูแลและรักษาหัวใจด้วยเจล Plus เอช อาร์ ที เจลบำบัดที่ผ่านการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง เพื่อปกป้องหัวใจของคุณ ช่วยให้พลังงานกล้ามเนื้อหัวใจ และรักษาสมดุลของคอเลสเตอรอล อย่าลืมนะครับ หมั่นคอยดูแลและรักษาหัวใจด้วยเจล Plus เอช อาร์ ที